เป็นเหลี่ยมแลกข้ามฟรีนะครับ กิ่งภูเวียงครับแลกข้ามฟรีกับเหลือเฟือ ตะกร้อปีศาจตะกร้อนะครับ ออกตัวได้ดีครับนำไป3-0แล้วนะครับ เสิร์ฟเองข้ามเองครับ เก็บผู้ไปครับน้องแบ็คครับโรยขึ้นมา สาดใส่ติดเข่าอีกครับ โรยมาใหม่ครับกิ่งเตะใส่เลยครับ รับได้รับไปครับ
0-3
0-3ครับ ตัดหยอดแล้วครับแท็กซี่โอ้โหยืนหลับหรือเปล่าครับ
1-3
1-3ครับน้องแบ๊กครับ แชร์ไปจ้าขอบคุณครับพี่ไก่แจ้นะครับพี่ไก่แจ้ขี้เกียจยืนไลฟ์แล้วครับ น่าจะหมดแรงครับ
2-3
เอาหัวไปแลกขากับพี่เทอรี่ครับชนะไปครับน่าจะได้ไปเยอะนะครับพี่ไก่แจ้นะครับ โอ้เกมเสิร์ฟน้องแบ๊กครับ
3-2
3เท่ากันครับโอ้โหเสิร์ฟมาที มาเป็นชุดครับ เลือเฟื่อลูกปาดครับอ๋ออันนี้ก็เอาความเก่าเข้าสู้นะครับ
อันแท็กซี่แรกข่าวมันเสีย40,000มา เสีย40,000หลด
3เท่ากันครับ
เขาเสีย
ไปครับ ยกสวยครับ
แต่ว่าไม่เลือก
3เท่ากันครับนะครับแบ็คไล่มาที่น้องเหลือเฟือครับ
3-3
3-3ครับ แทงไปหากิ่งครับดูครับแบ็คโรยต่ำนะครับ ต้องเขียวมาติดเกี่ยวครับแบบนี้ โดนตัวนะครับลูกนี้เป็นแต้มครับ ปีศาจขึ้นนำอีกครั้งครับ4-3ครับ เสิร์ฟไปครับอุ้ยครับกิ่งไม่เปิดครับยังไง ล้นมาครับผิดจังหวะครับ อีกหนึ่งแต้มครับ
แล้ว
สวัสดีพี่ฟูด้วยนะครับ5-3ครับเหลือเฟือโยงหลังไปครับยังไงต้องแบ็ค
ชนะอยู่เยี่ยมเดียว
ดูครับกิ่งปาดมาโอ้โหแท็กซี่ยืนหลับครับ
แต่ว่าเลี้ยงไงนี่แหละโฆษณา40,000
เอาเกมเสิร์ฟน้องแบ็คคูเวียงครับ
2,000 3,000แถม
3-5ครับ หน้าซ้ายก็เปิดดูครับดูแท็กซี่สุริชัยครับ ไม่ต้องใช้แรงมากครับใช้ความเก่าเอาครับเหลือเฟือ
5-3
5-3ครับ สวัสดีป่าเยี่ยมด้วยนะครับ
3-5
3-5ครับ มาก็เปิดหัวครับดูแท็กซี่ โอ้ยติดเกี่ยวเลยครับ ประมาทไปครับปีศาจเอาลูกนี้ไปกินโอ้ยังติดเกี่ยวสุริชัยครับ โอ้ข้ามหัวครับแม่สอนมวยเลยครับ
บ่น่าคุยดอกบ่น่าคุยดอก
5-3
5-3ครับ
เทให้เด้อขอบสันว่าขอบเล็กอะเทให้
เอาครับกิ่งใส่เข้าไป
เออขอบไปเล็กเทให้กูไปสองเส้นรวด
แรกครับพี่ปีศาจ
ขอบเจ้าขอบเทให้
3-5
3-5ครับ
หาเหลี่ยมนอกรอบไปแล้วทีนี้
เปลี่ยนส่ง
5-3
5-3นะครับ
ชั่วโมงนี้โคตรนิ่งเลยนี่จะได้นิ่ง
เหลืออะไรไปที่กิ่งก็เปิดหัวครับดูแบล็ค
นิ่งแบบบ่วิ่ง
โอ้ยติดหลังเท้าครับไม่ทันนะครับ
เออนิ่งแบบบ่วิ่ง
นิ่งแบบพวกตีงเว้ย
โอ้ยอยู่ไม่แพ้แต่ข่อยว่าแค่เตียวข่อยว่า
3-5
ตลอดเลยเอา
3-5ครับ
แผลสูงๆเลย
สวัสดีปีใหม่ครับโอ้โหเราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ เปลี่ยนส่งนะครับ
เร็วๆหน่อยครับอ๋อสาธรรู้เรื่อง ขนาด
5-3
5-3ครับ อ๋อครับ
3-5
ทำงานอยู่ครับโอ้ครับผม พรุ่งนี้ผมก็ทำงานนะครับ ว่าจะกลับแล้วครับคู่นี้ ปาเตี้ยแกไม่ไลฟ์นะให้ผมไลฟ์นะครับ ต้องไลฟ์ซะหน่อยไม่มีใครไลฟ์เลยครับคู่นี้นะครับ
เดี๋ยวจะสูงมันได้บ่แต่ว่ามันบ่เตะ
5-3
5-3หน้าซ้ายหยอดไปครับกิ่งครับแตกนะครับ แม่ลูกเสิร์ฟครับ
ก้อยเลย ก้อยเลยปลา
6-3
6-3 นะครับ
ก้อยอันก้อยได้ก้อยว่า800ขอซื้อก้อย700 เก็บไปค่าแท็กซี่120
ตัดหยอดครับ
มันมีก้อยแนวไหนกูสุดท้าย
ไปเห็นซื้อแล้วเขาโยนเลย
<laughs> โอ้ไม่
ครับ
มีลิปสติกหน่อยครับแท็กซี่
3-6
ไม่ยังกินได้
2-6ครับ
เราส่งผู้สาวมา
สู้พี่เหลือยากครับกิ่งใจไม่ดี
แสดงว่าต้อง
เตะวืดไปครับเตะวืดไป2ทีครับ
6-3
6-3ครับ โอ้โหยังไงก็ไม่เปิดครับ จังหวะแบบนี้ครับ2ครั้งแล้วครับ เอาแบ็คเก็บให้หมดเลยครับ เตะไม่ข้ามอีกครับ
ขอบคุยหรือขอบเล็กธรรมดาเรียกเอา โอ้ยมึงกูน่ะ
7-3
7-3ครับ โด่งไปครับ แบ็คโรยมา ไม่ได้ครับ
หนึ่งมาหากินเบียร์
ยกห่างนะครับลูกนี้
ได้ต้องเท่าคู่นึงได้ต้องเท่าคู่นึง400-500 500พี่หาแม่ที่หัวเลยพี่
8-3
8-3นะครับ คนแถวบ้านผมครับพื้นไม่ดีด้วยครับ
ไม่ใช่เมืองไทย
3-8
3-8คู่นู้นครับเอาชนะทีมงาน เพชรบุรีครับสองเกลอเพชรบุรีนะครับ น้องเตยกับเสียแขกนะครับ เหลืออีกกี่คู่ครับ น่าจะหมดแล้วนะครับในรายการนะครับเพราะว่าป๋าพงไม่มานะครับวันนี้นะครับ แอดมินก็จะกลับแล้วครับคู่นี้นะครับพรุ่งนี้ทำงานต่อนะครับ
9-3
9-3ครับ แล้วก็เหมือนพื้นคนละอย่างนะครับ
ฝาเตี้ยสู้ได้สบายแล้ว แต่ว่าบักน้องมันเตะ10 เซตแล้ว
3-9
ข้ามกับปาเตี้ยกำลังพอดี
แท่งแล้ว
เขาจีบกันอยู่ปาเตี้ยไม่กล้าสู้ใช่ไหม เห็นเขาโดดเตะไม่กล้าสู้ แต่เขาไม่ค่อยชัวร์เขาเตะไม่ค่อยชัวร์
4 9
แท่งลงเฮงเรียนสองหัว แท่งนั้นมันเด้งที่แบบมันเบื่อ
สบหยอดมาครับ
บ่แท่งยิ่งเบื่อ
โอ้แท็กซี่ครับ เอาติดเกี่ยวครับเอากิ่ง ตีหยอดเอาไม่ข้ามอีกนะครับ ว่างๆเดี๋ยวขึ้นไปแรกข้ามด้วยครับนะครับน่าจะเมษานะครับผมเล่นข้ามหัวได้นะครับ เพราะว่าเข่ายังไม่เข้าที่เลยนะ
9 4
9-4ครับเหลือข้ามหัวไปครับเปิดนะครับ
4 9
4-9ครับ เติบออกนะครับ
แรกครับว่าเขาไม่แตก
9 4
9-4นะครับ เปิดครับแบ็ค ยกสวยแล้วครับ
ขาขวาเด้อเกี่ยวแน่เกี่ยวแน่ขาขวา
4 9
4-9จี้มาที่สุรชัยครับ ยังได้นะครับ
ว่าไหนคุยดอกว่าไหนคุย
พอมันเราก็ยกให้คือ
5 9
5-9ครับ
เก่าละ
มาครับสุรชัย
9 5
9-5ไปครับไล่ไปที่แบ็คครับ5-9ครับ
ต้องกินว่าไอ้คนละฟังนี่ต้องไปหาหมองลงค่าแท็กซี่
ติดเกี่ยวครับ ได้แต้มไหม ครับได้แต้มครับภูเวียงเดินสายครับ
6 9
6-9ครับ เหลือเปิดครับดูแท็กซี่โรยไปสวยครับ
ปาดเนียดนะแม่
ป่าดีดีเนาะ เออป่าบ่เฝ้าเลยเว้ย
เยี่ยมมันแสนเราขี่ได้ก่อน
นี่ครับ
9 6
9-6ครับ
ผู้ใดตีไปสติ
ยกขึ้นไป ติดหลังเท้าครับเอาครับสุชัยโรยขึ้นไป
ยกดีครับ
ดีนะเขาคือหูกันนะ
ขยับแต้มครับ
เมื่อนั้นนะเฮ็ดเสียแบบใด11 ก็11แต้มชีเกม
ทักทายน้องซินด้วยนะครับ
เฮ็ดเลน
เข้ามาเชียร์พี่เหลือนะครับมาครับ
บาดบ่เบียดเบียดกัน
โอ้
ก็ได้ใจ
ปาใส่ไปเอาครับ
ไปเก็บเกี่ยวว่ามัน เก็บเกี่ยวยกมาปาดขึ้นยืนเบิ่งบาด โอ้ย
เด็กขยเยาอย่างมา
ถอยขึ้นรถแท็กซี่ถอยรถกลับเลยดี
6-10ครับ โอ้ ยกห่างครับยังปาดได้ครับติดเกี่ยวครับมาครับกิ่ง ปาดใส่เหมือนกันครับ ยกห่างนะครับ
เรา
ขยับแต้มครับภูเวียงเดินสายครับ
อยากขายนี่80 บาทอยากขาย
โอ้ยผมเจ๊ไก่บอยสองคนผมกินว่า
70
เป็นแข็งไรเถอะ
7-10 ครับ ไม่ข้าม
ไอ้นั่งเป็นปีไอ้บุกไปในสนาม
17
10-7ครับ ออกหลังครับ
หอด6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งพากันกิน
70
7-10
เสียแพ้
จัดหยอดแท็กซี่ครับ หล่นไปครับโอ้โหยืนเผลออีกแล้วครับ8-10ครับ
เฮ้ย
ยังมีโอกาสนะครับ
80แล้ว
ครับต้องถอดเสื้อแล้วครับเหลือเฟือครับ
ท่านข่อยบ่มักเมาเลยว่า
80
8-10ครับ
อยากขอเพลงซะว่าเฮาบ่เมา แล้วว่ากูม่วงอีกม่วงแม่งบอกเมา คอมเมนต์ดีๆสู้คอมเมนต์ดีๆ
10 8
10-8ครับ เข้าช่องไปครับกิ่งเปิดครับดู แบ็คโรยมา โอ้โหปาดอัดตัวไปเลยครับ
โดนเสื้อแต่เหลือง
มีเล่นก้อย ไฟเล่นก้อยไฟสมมุติเด้อ ไฟเล่นก้อยไป400แต่ไฟได้มาเป็น800
8-10ครับ
ไฟสูงก้อยอีก700ไฟโอ้ย
ล้นไปเลยครับ เป็นแต้มไหมครับภูเวียง
เฮ้ย3-2ลง เฮ้ย7-4ลง โทษได้เอา7-4ขอลอง400 90บ่ ไปลอง74เลยนะ ไปลอง74เลย เออ700
จะพร้อม
3-2 ลอง
9-10
เจ้าชีเด่นบ่จะ
9-10
ไปแต่ เจ้าปัญญาอ่อนจีไม่ใช่เตี้ย
เกี่ยวได้ครับแบ็คโรยมาครับ ติดหลังเท้าสุรชัยครับ ยกไปให้เขาครับล้นมา ครับเหลือ เฉือนครับไม่ผ่านแบ็คครับอย่างนี้ โอ้โหไปหยอกเล่นครับ แต้มเท่ากันแล้วครับแบบนี้
แง่
ไอ้วินต้องไป
10-10ครับ
ไอ้วินต้องไป200ได้อยู่200คุณด้วยมันจะได้
เอาครับแต้มเท่าแล้วนะครับแบ็คจี้มาที่สุรชัยครับ ยกมา ยังได้อยู่ครับ <laughs> ยังไงครับต้องเปิดก่อนครับล้นไปอีกครับ โอ้โห แท็กซี่ครับ ยกไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยครับ เบียดไม่ได้ครับเบียดออกอาการครับ
ได้เวลาแล้วก่อน ปกติแล้วแต่ก่อน
ไว้นี่คันได้มา700นี่ไปวินกูละ250เข้าใจบ่
มาเสมอกัน11-11 10-10
เกมเสิร์ฟเหลือเฟือครับ10เท่ากันครับ เสิร์ฟข้ามหัวไปครับแบ็คโรยมากิ่งวิ่งมาได้แบบนี้
เฮ้ย3 2 2คนเดียว เฮ้ย3 2 2คนเดียว
10เท่าครับแบ็คเสิร์ฟไล่มาครับเฮ้ยสุรชัยยกขึ้นไป แล้วก็ดี
ตะกร้อมันรู้ว่าปาดไปเลยมันก็บ่ไปรับ
10เท่ากันครับ เข้าช่องไปครับแบ็ค โรยมาสวยครับ โอ้ยลั่นไปดีครับ
ยังเล่นดีอีกเว้ย
เฮ้ย
ยังมาตะกร้อ
แค่นั้นมาแบบ ไม่เห็นเหรียญ
10เท่ากันครับ ตีมาครับ
ตะกร้อฉลาดแก้ว่าเนี่ย
ทักทายน้องเต่าด้วยนะครับ FC หลังครับ ครับกิ่งเปิดครับดูแบ็คโอ้ยมาสวยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับไลบาสนะครับ
ไม่เล่นแบบนี้เขาแพ้ไปแล้วเนี่ย
ทายคุณออสออสท่านรองนะครับ เสิร์ฟน้องแบ็คนะครับ10เท่ากันครับ มาที่แท็กซี่ครับ ยกขึ้นไปเหลือ จีไปที่กิ่งครับ มิงกะลาบารอบดึกนะครับ ยังไงครับต้องชิงขึ้นแท่นก่อนครับเหลือเฟือครับ
แม่หยอดแม่รอบเดียว
ทักทายคุณสลาวุธด้วยนะครับ10เท่ากันครับ
รอบเดียวหยอดแม่เหลือ ผู้พามันไปสนาม
แท็กซี่มาที่เหลือครับ เกมเสิร์ฟเหลือเฟือครับ ออกนะครับ
เฮ้ยเหลือเพื่อตัด บอกหยอดแล้ว
ยังอยู่ที่10เท่ากันครับตัดหยอดอีกแล้วครับแท็กซี่โอ้โหข้ามมานี่ไม่น่าจะทันนะครับ10เท่ากันครับ ตัดหยอดบ้างครับกิ่งเปิดครับดูครับแบ็คลุยมา โอ้โห
ครับป่าดีอีก
แบ็คจุดขึ้นมาครับ เปิดหัว พอดีครับ ติดเกี่ยวครับ โอ้โหยก โอ้ทางนี้เกี่ยวไม่ได้ ยกตะกร้อบ่นว่ายกไม่เข้าครับ
เอาอีหลีบันการลง
แม่เปิดปาดเข้าตัวแล้วครับดันไปติดแปรนะครับ
บ่นั่ง
เอาแล้วครับแต้มเดียวเกมครับภูเวียงขึ้นแท่นก่อนนะครับ11-10นะครับ นำขาดมาครับเป็นไปได้ครับโอ้ครับ ยกขาด
บ่เสีย
โอ้โห
ตอนนี้บ่เสียแล้วมีแต่ได้เงิน
บอกว่าตะกร้อเวอร์ได้เป็นแขนครับยกขาดได้ยังไงครับ
แต่ขันลอง400 ที่ได้ทั้งสองทาง บ่เสีย
โอ้แต้มนำขาดครับ
ขันออกฟังนี่บ่เสียเลย ขันออกฟังคุณได้
เอาครับแต้มนี้เพื่อตีเสมอครับ10-11ครับ เสิร์ฟไปครับกิ่งเปิดหัวครับแบ็คโรยมาสวยครับ เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของภูเวียงครับ 11-10ครับ
เดี๋ยวลองไป400แล้วจบออกของเราก็เลยเงินเดือน
ยกซ้ายเลยครับโอ้โหเสี่ยงมากครับลูกนี้ติดเกี่ยวแล้วครับ ยังไง ติดเกี่ยวครับเหลือเฟือ โอ้โหโดนตัวก่อนครับ โอ้ยแท็กซี่ครับ แต้มเบียดครับเล่นยากเลยครับ
ถ้าลองคุณได้
ขาดเกินครับ โอ้ยกซ้ายอันตรายมากครับลูกเมื่อสักครู่ครับ เสี่ยงมากเลย เอาครับยังตีเสมอไม่ได้ครับ 10-11 ครับ ไล่ขวาสูงๆไปครับเอาครับแบ็ค โรยมา หล้นครับเอาเหลือจับได้ครับ เอาครับตีเสมอแล้วครับขึ้นแท่นเหมือนกันครับ โอ้ครับมีครับ มีรอยยิ้มขึ้นมาหน่อยครับตีเสมอได้ครับ จะปิดฉากได้เลยเปล่าครับ
มีเสียงแล้ว
เอาครับตอนนี้โมเมนตัมครับมาอยู่ที่เหลือเฟือครับ จับลูกอยู่ในมือครับโอกาสอย่าให้หลุดลอยครับ11เท่ากันครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกครับ แทงหน้าซ้ายไปกิ่งเปิดโดนตัวครับโอ้โห เป็นไปได้ครับ เขากลับมาได้ครับปีศาจครับ โอ้เฉือนชนะกันแต้มเดียวครับ เอาละครับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับแอดมินนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชมอยู่ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ